ช่วงนี้ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีข่าวไม่หยุดหย่อนมาคัส แรชฟอร์ดอ้างว่าตนเองป่วยไม่พร้อมลงซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนเกม FA คัพที่เจอกับนิวพอร์ต ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ แรชฟอร์ดนักเตะลูกเลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวไม่ส่งช่วงนี้มีปัญหา ฟอร์มย่ำแย่ตลอดซีซั่นนี้จากการเล่นเมื่อก่อนถือว่าเป็นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงไปมากถึง 30 ประตูในทุกรายการมาซีซั่นนี้ยิงทั้งหมดไปเพียงแค่ 4 ลูกเท่านั้นทำให้นักวิเคราะห์ตำหนิสไตล์การเล่นที่ติดการเลี้ยงบอลไม่ยอมจ่ายให้เพื่อนเลยในตลอดหลายเกมที่ผ่านมา กองหน้าผู้เลี้ยงบอลวัย 26 ปีเป็นข่าวเรื่องลาหยุดไม่เข้าซ้อมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยแจ้งกับทางสโมสรว่ามีอาการป่วยไข้ เดลีเมลระบุว่าแรชฟอร์ดไปออกเที่ยวล่าราตรีในคลับที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือในช่วงวันพุธซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องการผิดกฎสโมสรแต่อย่างไรเนื่องจากวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นวันหยุดของทางด้านสโมสรพอดี มีรายงานเพิ่มเติมจากดีเอลเลติดว่าที่จริแล้วนักเตะกองหน้าตัวของโอลด์แทรฟฟอร์ดมาคัสแรชฟอร์ดออกท่องเที่ยวราตรีต่อเนื่องทั้งคืนวันพุธและคืนพฤหัสบดีแล้วบินกลับมาแมนเชสเตอร์ช่วงวันศุกร์ก่อนแจ้งให้กับสโมสรเกิดอาการป่วยไม่พร้อมสำหรับการลงฟิตซ้อม สื่อชื่อดังพยายามโทรหาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแรชฟอร์ดรวมถึงถามทางด้านสโมสรแมนยูแต่ไร้คำตอบของคำถาม เหตุการณ์การกระทำของแรชฟอร์ดเป็นที่จับตาว่าสโมสรและกุนซือเอริกเทนฮากจะลงโทษวินัยหรือไม่หลังจากมีคดีตัวอย่างแล้วกับรอยเจดอนซานโชที่ถูกพักยาวก่อนจะปล่อยยืมตัวให้ไปเล่นกับเสือเหลือง ดอร์ทมุนด์ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ